ด่วนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ครองความนิยมอันดับหนึ่งฝ่ายชาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำมาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับกับคุยกับ แม็ก Studio ครับ สวัสดี เอฟ ซี โตเกียวมิวสิก เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็ เอฟ ซี หมอลำทั่วโลกนะครับ จากการได้ไปติดตามข้อมูลข่าวสารตามแพลตฟอร์มต่างๆครับ เพื่อที่จะนำมาเล่าข่าวให้พ่อพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้รับชมรับฟังและก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ ล่าสุดครับก็ได้มีโอกาสได้ไปเห็นทั้งเพจหมอลำสตอรี่นะครับเพื่อได้มีการโพสต์การจัดอันดับนะครับ ศิลปินยอดเยี่ยมบ่ว่าจะเป็นทั้งฝ่ายหญิงฝ่ายชายนะครับ งานนี้นะครับขอขอบคุณข้อมูลจากทางเพจหมอลำสตอรี่นะครับที่เพิ่นได้มีจัดอันดับความ ยอดนิยมของศิลปินแต่ละแผนกแต่ละแผนงนะครับบ่ว่าจะเป็นทั้งหมอลำบ่ว่าจะเป็นศิลปินยอดนิยมนะครับ ซึ่งฝ่ายหญิงนะครับอย่างที่เฮาฮู้ครับก็เป็นทั้งฝากฝั่งของพี่แอนอรดีนะครับที่ครองอันดับหนึ่งศิลปินยอดนิยมฝ่ายหญิงนะครับ ส่วนฝากฝั่งนะครับ ของศิลปินยอดเยี่ยมฝ่ายชายนะครับเป็นไผไปบ่ได้ครับทางเพจหมอลำสตอรี่เพิ่นยกให้อันดับหนึ่งนั่นก็คือ บอสบิ๊กครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ อย่างที่เฮาฮู้ครับพ่อพี่น้องบ่ว่าจะเป็นทั้งการติดตามของ เอฟ ซี เอง หรือผู้ติดตามตามแพลตฟอร์มต่างๆบ่ว่าจะเป็นทั้งแพลตฟอร์มส่วนตัวบ่ว่าจะเป็นทั้งเพจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ่ว่าจะเป็นทั้งเพจทั้งค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับหรือทั้ง แพลตฟอร์มแอปดำนะครับต่างได้รับความนิยมชมชอบจาก เอฟ ซี นับวันยิ่งขยายฐาน เอฟ ซี มากยิ่งขึ้น รวมถึงนะครับการได้รับความชื่นชมความสามารถนะครับในวัยที่อายุ ยี่สิบสี่ ย่าง ยี่สิบห้า ซึ่งสามารถบริหารกิจการ หลายๆอย่างในเครือข่ายบ่ว่าจะเป็นทั้งค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกบ่ว่าจะเป็นทั้งผับบาร์ปลาฮดฟินคลับรวมถึงกิจการคาเฟ่ต่างๆในอนาคตต่างๆนะครับก็จะมีธุรกิจอีกมากมายที่จะเพิ่มเติมและก็เสริมเข้ามานะครับงานนี้นะครับพอเป็นพี่น้องวิทย์หมอแคนแฟนหมอรับที่เป็น เอฟ ซี โตเกียวมิวสิก เอฟ ซี บอดปิกรวมถึง เอฟ ซี ทั่วไปก็ต่างไปแสดงความยินดีในเพจของหมอลำสตอรี่กันอย่างล้นหลามในการที่ทั้งเพจเพื่อนได้มีการจัดอันดับความนิยมครั้งนี้นะครับ ส่วนเรื่องราวข้อมูลข่าวสารตามที่เพจเพิ่นนะครับได้มีการบรรยายสาเหตุที่บอสบิ๊กได้รับความนิยมพอเป็นพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำสามารถไปอ่านได้ ในเพจของเพิ่นนะครับเพิ่นเขียน บรรยายไว้อย่างชัดเจน แล้วก็ที่มาที่ไป ความเป็นไปเป็นมาและสาเหตุทำไมบอสบิ๊กถึงครองอันดับศิลปินยอดนิยมในเวลานี้นะครับ อย่างที่ผมบอกข้างต้นครับบ่ว่าจะเป็นทั้งผลงานบ่ว่าจะเป็นการทั้งวางตัวความอ่อนน้อมถ่อมตนนี่ก็คือสิ่งสำคัญนะครับที่บอสบิ๊กเฮ็ดอยู่เสมอนะครับรวมถึงการมีทัศนคติวิสัยทัศน์ในการที่จะวางแผนดำเนินธุรกิจวางแผนการบริหารค่ายเพลงนะครับรวมถึง ทำให้โตเกียวมิวสิกนะครับเป็นทีนิยมในขณะนี้อย่าง ขึ้นหูแบบพิษหูพิตาแหละครับพ่อพี่น้องมิตรบอแคนแฟนบอลำมันบรรยายบ่ซึกบรรยายบ่เบิดล่ะครับความรู้สึกที่จะบอก ภายในคลิปคลิปเดียวครับพ่อพี่น้องทุกคนที่เป็น เอฟ ซี ของบอสบิ๊ก ต่างรู้กันดีครับว่าสิ่งไหนที่บอสบิ๊กเฮ็ดแล้วมันสามารถจับต้องได้นะครับบ่เป็นแค่คำคุย คำโฆษณาไปมือๆนะครับสิ่งไหนที่เขาลง ลงมือเฮ็ดแล้วมันประสบความสำเร็จสิ่งไหนที่ ผู้ชายคนนี้ลงมือทำแล้วมันมีแต่จะเดินไปข้างหน้านะครับนี่คือปัจจัยหลักสาเหตุที่ได้รับความนิยมนะครับชื่นชอบ นับวันยิ่งขยายตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งงานนี้นะครับผมก็ขอแสดงความยินดีครับที่บอสบิ๊กนะครับได้ รับ การจัดอันดับอันดับหนึ่งจากเพจหมอลำดังอย่างเพจหมอลำสตอรี่นะครับผมก็เลยนำเสนอข้อมูลข่าวสารมาให้พ่อพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิก เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้รับชมรับฟังและก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นกับบอสบิ๊กไปนำกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอพ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำประมาณนี้แหละครับคือเก่าคือเดิมครับผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยแนะนำกันเข้ามาตักเตือนกันเข้ามาครับที่สำคัญครับชื่นชอบคอนเทนต์ผมมักสไตล์คอนเทนต์ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับสำหรับคลิปนี้อำลาผ้าจากพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ